สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
น่าจะยุบไปก่อนนะอืมยกเลิกไปก่อนเพราะว่ามันวุ่นวายเหลือเกินอ่ะเพราะไม่งั้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นกันอ่ะผมว่างั้นนะความคิดของผมอย่า <laughs> แต่ว่าเป็นแค่คนคนเดียวนะที่ผมคิดอย่างนั้นก็ต้องให้ประชาชนเขาไปมีส่วนร่วมก่อนนะอย่างอื่นผมก็ไม่ทราบแล้วเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเพื่อการเมืองเท่าไหร่ <laughs> มันยังไงมันก็ไม่น่าจะครบอยู่แล้วผมว่าก็ถ้าเข้าไว้แล้วยังกัดกันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละครับผมตอบได้แค่นี้เอง
ถ้าขยายแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะขยายไปมันก็ไม่มันไม่มีผลคือมันมันก็ต่อต้านกันอยู่อย่างนี้เขาเขาเขาก็ไปขวางอยู่อย่างนี้มันก็มันมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนเดิมอีกไม่รู้เขาจะปฏิรูปยังไงเราก็ยังไม่รู้อีกเนาะมันก็ไม่ได้อีกอ่ะเพราะเราเป็นระบอบประชาธิปไตยเนาะ
คิดว่าน่าจะแบบเออเหมือนยกเลิกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอดูสถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนช่วงนี้ยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบบ้านเมืองเขาแบบสงบลงแล้วอะไรเงี้ยค่อยคิดแบบว่าเออเราจะรับสมัครกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์น่ากลัวเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าทางรัฐบาลนะคะยังแบบว่ายังจัดตั้งต่อไปอะคิดว่ามันน่าจะมีแบบว่าเหตุการณ์รุนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนว่ายังไม่ค่อยลงลงรอยกันเท่าไหร่ระหว่างผู้ที่เขาประท้วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอยากจะหาแบบเหมือนแนวทางร่วมก่อนว่าเขาคิดเห็นเป็นยังไงแบบหาตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยดูว่าเราควรจะจัดตั้งแบบว่าเลือกตั้งตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่สองครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้เราอยู่กับประเด็นร้อนเลยนะครับเพราะว่าเรากำลังรอคอยคำตอบจากกกต.อยู่นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยกกต.นะครับจะรับข้อเสนอของตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยรวมไปจนกระทั่งถึงตัวแทนจากพรรคการเมืองเล็กๆพรรคการเมืองอื่นๆนะครับที่จะให้กกต.นั้นขยายเวลาในการรับสมัครสสออกไปหรือไม่นะครับหรือทางกกต.นั้นควรที่จะตัดสินใจนะครับในการที่จะถ้าจะเดินหน้าการเลือกตั้งเลือกตั้งได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปก่อนนะครับหรือบางท่านอาจจะมีความเห็นบอกว่า ถ้า นับรวมจนถึงขณะนี้นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงนะครับ จำนวนเขตที่มีการรับสมัครสสได้เนี่ยถึงแม้จะมีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์แต่ว่าจำนวนสสเนี่ยมันก็ได้ไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีและที่สำคัญก็ไม่แน่ใจว่านับจากนี้ไปช่วงการรณรงค์หาเสียงก็ดีวันหย่อนบัตรเลือกตั้งก็ดีหรือแม้แต่การประกาศรับรองผลก็ดีมันจะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับตอนนี้เราจะไปคุยกับในซีกของทางอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างนะครับเป็นอดีตสสจังหวัดตรังนะครับคุณสมชายโล่สถาพรพิพิธตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณสมชายเดี๋ยวก่อนที่จะไปสู่ประเด็นเรื่องของกกตเนี่ยทำไมที่จังหวัดตรังดูในช่วงที่ผ่านมามันจะมีเหตุการณ์ที่มันผิดปกติมากวันก่อนก็
ผมเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณบ้านคุณสาธิตวงศ์หนองเตยทีหนึ่งละแล้วก็มาบ้านของคุณชวนหลีกภัยตามมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดตรังครับคุณสมชายฮะ
ฮัลโหล ผมผมฟังไม่ฟังฟังฟัง ฟังไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะเสียงระบบเสียงผมฟังไม่ชัดเจนเลยไม่ทราบว่ามีประเด็นอะไรไหม
อ๋อเหรอฮะครับ
ครับผมครับผม
ครับคุณคุณสมชายฮะเรื่องที่จังหวัดตรังเนี่ยในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ทั้งเรื่องที่บ้านของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยแล้วก็ตามมาด้วยบ้านของคุณชวนหลีกภัยมันเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดตรังฮะ
ครับครับ โอ้ครับผม เพราะปกติมันไม่เคยมีนะปกติไม่เคยมีนะ
ครับ
ในอดีตผ่านมาการแข่งขันการเลือกผู้แทนในจังหวัดตรังในช่วงที่คุณทวีออกจากพรรคไปเนี่ย
ครับ
และก็แข่งขันกับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนี่ค่อนข้างจะรุนแรงมาก
ครับ
นะหมายถึงว่าในพื้นที่อำเภอห้วยยอดนี่แตกออกเป็นสองเสียงเลย แต่ว่าไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่นะจังหวัดตรังเนี่ยไม่นิยมความรุนแรง
ครับ
ปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติหรือท้องถิ่นเนี่ยไม่เคยเกิดปัญหาเรื่องการใช้ กำลัง
ใช้อาวุธแบบนี้ไม่เคยมีใช่ไหมฮะ
ปืน ถล่มอะไรกันไม่มีเลยผมยืนยันผมอยู่การเมืองท้องถิ่นมาตั้งตั้งยี่
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
ไม่เคย ครับผม
ครับแล้วแล้วครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะคุณสมชาย
ก็ครั้งนี้ผมว่า ประเด็นเดียวหรือเรื่องของการเมืองอย่างอื่นมันไม่มี
อืม
นะฮะถ้าเป็นการเมืองภายในจังหวัดเนี่ยเขาเขาคุยกันได้ในพื้นที่จังหวัดตรัง
ครับ อืมอืม
นะแต่ว่าผมคิดว่านี่คงจะเป็นประเด็นของการเมืองระดับชาติ
ครับครับ
มีประเด็นเดียวเท่านั้นประเด็นอื่นไม่น่าสงสัยเลยนะฮะ
อ่า ครับ
ทีนี้ ข้อข้อนี้นะไอ้พฤติกรรมอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย พฤติกรรมของการข่มขู่คุกคาม นะฮะเป็นพฤติกรรมที่
ครับ
ในฝ่ายของรัฐบาลนี้การดำเนินการอย่างนี้มาตลอดเวลา
อืมอืม
นะไม่ว่า ที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
แต่ณวันนี้มันลุกลามมาถึงพื้นที่จังหวัดตรังแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งเราไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น
ครับนั่นน่ะสิครับขนาดบ้านคุณชวนหลีกภัยซึ่งซึ่งเข้าใจว่าใครจะไปลงมืออะไรเนี่ยก็คงต้องเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวบารมีมากยังโดนเลยฮะคุณสมชาย
คือคือท่านชวนเนี่ยเป็นเหมือนพ่อพระ
ครับ
นะ ทีนี้เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของพี่น้องจังหวัดตรัง
นั่นน่ะสิครับอืม
นะก็บอกว่าท่านชวนนี่เป็นเป็นแบบอย่างนักการเมืองไทยและก็เป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดตรัง
อืม ครับ
วันนี้นี่ข่าวช็อกเลยของคนจังหวัดตรังว่าบ้านท่านชวนนี่โดนยิงด้วยอาวุธปืน
อืม
ซึ่งไม่มีใครคิดก่อน แต่ว่าพวกเราที่อยู่ในวงการเมืองเรารู้ว่าระบอบทักษิณเนี่ยนี่จะมีอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้
อืมอืมอืม
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คือเป็นการข่มขู่คุกคามให้เกิดความกลัว
ครับ
นะฮะเกิดความกลัวแต่ผมคิดว่าคนตรังเนี่ยนะฮะเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย คนตรังเนี่ยเป็นคนรักความเป็นธรรม และเป็นเลือดนักสู้ ผมคิดว่าเขาไม่ยอมหรอกยิ่งเรียกแขกยิ่งเพิ่มปริมาณอย่างมากขึ้นเท่าทวีคูณ
อืม ครับ
นะวันนี้ที่บ้านท่านชวนคนเต็มหมดเลย
อืมอืมครับ
นะ คนเต็มหมดเลยให้กำลังใจกัน
ครับ
แต่ว่าท่านชวนไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ท่านขึ้นกรุงเทพ
อืมเรียเรียกได้ว่ายิ่งขู่ยังไงก็ยิ่งยิ่งจะรวมตัวยิ่งจะสู้
ยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ ครับคุณคุณสมชายครับสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยทางกกตจะต้องทำยังไงต่อไป
ยิ่ง
ระหว่างการขยายเวลาในการรับสมัครสสระบบเขตหรือหรือยังไงหรือหรือยกเลิกไปเลยหรือหยุดการเดินหน้าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์
ต้องหยุดแล้วมันต้องกกตต้องหยุดแล้วมันไปไม่ได้ไปไม่ได้
ครับ
นะฮะแล้วก็ยี่สิบแปดเขตคุณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณก็ไม่ถึงอยู่แล้วมันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเอง
อืม ครับ
แล้วก็ยี่สิบแปดมันเกินอยู่แล้วคุณยังไงเลือกไปก็ไม่มีไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่สามารถไปจัดตั้งไปประชุมสภาอะไรได้อย่าง นะฮะทีนี้ทางน้องประชาชนก็รอฟังอยู่ เหมือนจังหวัดตรังเป็นหนึ่งในห้าที่คุณสมัครไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ทางไม่มีทางจัดการได้เลยคุณทำยังไงไม่มีทาง
อืมครับ
นะคุณจะเอาอาวุธปืนมาฆ่าคนเป็นหมื่นที่จังหวัดตรังเพื่อที่จะมีการเลือกตั้งเป็นไปไม่ได้
อืมอืมครับ
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า กกตดีต้องประสานกับรัฐบาล
ครับ
นะว่าต้องหยุดแล้วต้องบอกรัฐบาลอยู่แล้วหรือไม่กกตก็ต้องลาออกแล้ว
อืม
คือถ้ารัฐบาลยังดึงอยู่ที่จัดให้มีการเลือกตั้งอยู่กกตก็ต้องแสดงความรับผิดชอบโดยลาออก
ครับครับคุณสมชายดูเหมือนว่ากกตตอนนี้จะจะอยู่ตรงกลางคือในส่วนของทางเพื่อไทยก็พยายามที่จะบอกว่าคุณต้องเดินหน้าจัดการเลือกตั้งต่อไปตามที่กฎหมาย
นะ
ประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้ขณะเดียวกันในส่วนของทางซีกของฝ่ายที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งก็บอกกกตต้องตัดสินใจได้แล้วสถานการณ์มันน่าเป็นห่วง กกตนี่หยุด
ตอนนี้ผมว่ากกตต้องฟังจากฝ่ายทางนี้เพราะว่ากกตได้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งมาจนสุดความสามารถแล้ว
ครับ
สุดความสามารถแล้วตามที่รัฐบาลเรียกร้อง
ครับ
จนกระทั่งหมดเวลาคำสมัครของสสเขตแล้ว
อืม
ผลออกมาอย่าง ชัดเจนแล้วว่ายี่สิบแปดเขตสมัครไม่ได้เลยห้าจังหวัด
ครับ
และมีจังหวัดที่สมัครไม่ครบอีกหลายจังหวัด แล้วจังหวัดก็สมัครคนเดียวอีก
อืม ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะผ่านอีกหรือไม่ไอ้ที่สะท้อนได้เห็นว่าไปไม่ได้แล้ว
อ่า ครับ
เพราะรัฐบาลจะต้องไปฟังฝ่ายรัฐเอ่อกกตจะฟังฝ่ายรัฐบาลว่าต้องเดินหน้ามันเดินไม่ได้เลยมันติดแล้วอะ
อืมคือต้องยอมรับความจริงแล้วหรอว่ามันเดินไปไม่ได้แต่สมมติทางกกต อาจจะโดยแรงกดดันของซีกรัฐบาลหรืออย่างไรก็ตามถ้าเกิดกกตยังเดินหน้าจัดการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาเนี่ยคุณสมชาย มันจะระหว่างนี้ไปจนถึงวันที่สองหรือเหตุการณ์ในวันที่สองมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่คุณสมชายเองในฐานะที่เป็นนักการเมืองที่คร่ำหวอดมานานนี่หวั่นกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ย
หนึ่งนี่นะเลือกตั้งวันที่วันที่สองเนี่ยไม่ครบแล้วสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน
ครับ อืม
เลือกไปสภาก็เปิดไม่ได้
ครับ
ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
สองนะฮะสองปัญหาก็คือว่าระหว่างทางที่จะไปถึงเนี่ย ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นอีกอย่างสามวันที่สองกุมภาซึ่งเลือกตั้งประจำหน่วยประจำหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งหน่วยเลือกตั้งเนี่ย
อืม
หนึ่งหมู่บ้านมีหนึ่งหน่วยเลือกตั้งคุณจะทำยังไงเนี่ย
ครับ
หมู่บ้านหนึ่งมีคนห้าสิบคนมาล้อมหน่วยเลือกตั้งไว้คุณจะทำยังไงมีตำรวจอยู่คนเดียว
อ๋อนั่นน่ะสิฮะ
แล้วมันจะตั้งทั่วประเทศกี่หมื่นหน่วย
ครับก็เกือบแสนนะฮะเกือบแสนหน่วยเลือกตั้งนะฮะครั้งนี้
เป็นแสนหน่วยเลือกตั้งใช่แล้วก็หมู่บ้านหนึ่งมีคนประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยคน
ครับ
แล้ว มีเจ้าหน้าที่ไปอยู่แล้วคุณรู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยกรรมการที่ตั้งจากครูจากเจ้าที่ถ้าเขาลาออกทั้งหมดวันนั้นเลยแล้วคุณทำไงมีเจ้าหน้าที่ที่ไหนไป
อืมอืม
คุณจะลาออกทั้งหมดอ่ะ
ครับ
สองมีชาวบ้านร้อยคนไปล้อมไว้ไม่ให้เลือกตั้งแล้วคุณทำยังไง
อืมอืม
มันเห็นข้างหน้าอยู่แล้วนี่ครับไปไม่ได้
ครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคุณสมชายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยลาออกหรือชาวบ้านไปล้อมหน่วยหน่วยลงคะแนนเนี่ยมันเป็นไปได้ใช่ไหมในทางปฏิบัติเนี่ย
เดี๋ยว มันก็น่าจะเป็นไปแนวทางนั้นแต่ผมคิดว่าฟังดูแล้วชาวบ้านก็จะพูดอย่างนั้น
ครับ อืมอืมอืม
พูดอะไรอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ขนาดคุณตำรวจไปร้อยเป็นพันมามามาดำเนินการสมัครคุณยังทำไม่ได้เลย
ครับครับ
เหลือหมู่บ้านเดียวเนี่ยคุณมีตำรวจอยู่คนเดียวสองคนที่คุณทำอะไรได้
อืมอืม
เพราะชาวบ้านเขาบอกต้องไปรูปไปรูปก่อน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างน้อยภาพทั้งหมดที่เดินมาถึงณวันนี้เนี่ยมันสะท้อนให้กกตเห็นแล้วว่าเดินไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม่มีทางเดินไปได้คุณต้องหาทางแก้อย่างไรก็แล้วแต่
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็มันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนอกจากว่ากกตเนี่ยก็ควรที่จะ ไม่เดินหน้าสู่วันสู่การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ก็คือต้องต้องถอยแล้วล่ะตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ทางออก หนึ่งหาทางออกของรัฐบาล
ครับ
สองนะฮะสองกกตเรา
อืม
เพื่อที่จะประท้วงรัฐบาลว่าคุณยังบังคับให้ผมจะทำต่ออีกทั้งทั้งเห็นและทำไม่ได้ก็ดูการลาออกทั้งหมดมันก็ทุกอย่างมันจบ
ครับ อืมอืมครับ
นะไม่งั้นกกตมันจะไปลงกกตทั้งหมดถ้ามีอะไรเกิดขึ้นใหม่ใช่ไหม
ครับครับ
ครับผมครับผม
ครับ คุณคุณสมชายในมุมของประชาชนอีกบางส่วนที่เขาอยากจะไปเลือกตั้งก็จะบอกว่าแหมมันทำอย่างนี้มันเกินเลยจนเกินไปหรือเปล่านี่มันเป็นเรื่องของเวทีประชาธิปไตยมีโอกาสจะไปเลือกตั้งแล้วจะไปปิดกั้นหรือว่าจะไปขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งได้ยังไงคุณสมชายจะตอบจะอธิบายยังไงฮะ
ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่อยากไปเลือกตั้งก็อยากปฏิรูปแต่ที่อยากไปเลือกตั้งนักหนาก็คือฝ่ายรัฐบาล
อ๋อ
เลือกเสร็จก็เหมือนเดิมก็กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
มามาเหมือนเดิมก็ตั้งรัฐบาลเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็โกงกันเหมือนเดิม
อ๋อ
ออกกฎหมายร่างกันเหมือนเดิมทุกอย่างมันคงวนอยู่ในอ่างอย่างนั้นนะ
ครับครับ
มันไม่มีอะไร
คือความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากให้มีการเลือกตั้งในช่วงนี้เดินหน้าปฏิรูปก่อน
ใช่ครับผมใช่ครับใช่
อืมอืมอืมครับเอาละเอาละฮะก็ชัดเจนนะครับคุณสมชายวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณสมชายครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมชายโล่สถาพรพิพิธนะครับก็เป็นอดีตสสจังหวัดตรังนะครับก็เป็นอดีตสสมาหลายสมัยจังหวัดตรังครั้งนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยมีอะไรที่น่าจับตานะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเริ่มมีเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วก็มีการใช้อาวงอาวุธเนี่ยนะครับไป รอบ ยิงจะเป็นการข่มขู่หรืออะไรยังไงก็ตามแต่ว่าจังหวัดตรังเนี่ยครั้งนี้เนี่ยดูจะมากกว่าทุกครั้งนอกเหนือจากบ้านของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยแล้วนะครับก็ปรากฏว่าล่าสุดในบ้านของคุณชวนหลีกภัยครับในหัวชวนนะครับซึ่งอย่างที่คุณสมชายพยายามอธิบายคุณชวนเนี่ยเป็นต้นเป็นต้นแบบเลยนะฮะคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดด้วยซ้ำไปนะครับก็ยังไม่วายนะครับมีกลุ่มคนที่จะพยายามไปยิงปืนขู่นะครับที่บ้านของคุณชวนหลีกภัยก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยทั้งตำรวจตำรวจทั้งชาวบงชาวบ้านที่จังหวัดตรังนี่ก็ตื่นตระหนกกันไปตามๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้คุณสมชายนะครับซึ่งเป็นอดีตสสคนหนึ่งของจังหวัดตรังก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับในจังหวัดตรังเป็นเรื่องของการคุกคามเป็นผลเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเพราะฉะนั้นในมุมของคุณสมชายก็คือ ทางรัฐบาลนะครับทางกกตก็ควรที่จะยุติไม่ควรจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งน่าสนใจนะครับสิ่งที่คุณสมชายพูดเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นห้าจังหวัดหรือแปดจังหวัดก็ตามทีนะคุณสมชาย มีการยกตัวอย่างเล็กๆนะฮะว่าถ้าในวันเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เกิดเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยลาออกหมด มาการเลือกตั้งจะทำยังไงเจ้าหน้าที่เอามาจากไหนสองก็คือว่าถ้าเกิดมีชาวบ้านไปปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งนะครับไม่ให้คนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอ้าวมันจะเป็นยังไงนี่แค่ยกตัวอย่างเล็กๆสองตัวอย่างเท่านั้นซึ่งเท่าที่ผมถามคุณสมชายว่ามันมีโอกาสที่เป็นไปได้ใช่ไหมคุณสมชายเป็นโอกาสเป็นไปได้แน่นอนฮะเอาละนี่ก็คือข้อมูลอีกด้านหนึ่งซึ่งแน่นอนที่สุดครับในมุมของทางประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะเดินหน้าเลือกตั้งต่อไป ก็ล้มการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับก็ฟังความเห็นกันทั้งสองฝากฝั่งนะครับหรือท่านผู้ชมอาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไปจากอาจารย์พนัสทัศนียานนท์นะครับที่อยากให้เดินหน้าต่อคุณสมชายบอกว่ามันเดินหน้าต่อไม่ได้แล้วเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เนี่ยมันต้องหยุดได้แล้วหรือท่านอาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไปบอกว่าเอาละมันสมัครได้เท่านี้ก็เดินหน้าต่อไปแล้วให้กกตเนี่ยยังมีเวลาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันในการที่จะไปจัดเดินหน้าการเลือกตั้งให้มันครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะนำไปสู่การเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกประธานเลือกรองประธานแล้วก็นำไปสู่การเรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับอ่ะนี่